สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม จี พี ไอ โต ก่อนที่จะเข้ามาเล่นนะคะ เราต้องสมัครก่อนค่ะ ลิงก์ลิงก์เกมจีบพี่ไอโตก็ได้มาจากพี่กิฟนะคะ นี่ค่ะ พอเข้าหน้าเว็บมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะไม่ใช่ดูออกมา พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ เกมจีบพี่ไอโตคุณทะคุณทำให้ไอโตรักได้ไหม อะไรกันของนายยะ ของพี่กิมนะคะ โอเค กดลิงก์เลย นี่นะคะก็จะเข้ามา โอเค แล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะ ที่เปิดเข้ามาข้างล่างไม่ต้องห่วงค่ะให้เรากดไปที่เล่นเกมที่นี่ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไป โอเคค่ะ ก่อนที่จะมาเล่นนะคะเราต้องสมัครก่อนค่ะ สมัครอะไรก็ได้นะคะ คือตอนแรกนะคะมันจะขึ้นมาให้สมัครมีสองทางเลือกค่ะ สมัคร Facebook กับสมัครเด็กดีนะคะ ก็สมัคร Facebook ก็ง่ายๆนะคะ แต่ว่าลืมรหัส Facebook แถมพอทำทำไปปุ๊บมันก็ไม่ส่งรหัสหกตัวมาให้อีกเออ ก็เลยสมัครดีดีเด็กดีนะคะแป๊บ พอเด็กดีปุ๊บเออแป๊บเดียวเออแล้วเลยก็ คิดว่า character ของคุณเป็นแบบไหน ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงก็ได้ เอิมสาวหล่อเมื่อและมีดุน เฮฮาร่าเริง เฮฮาร่าเริง วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ออกไปเที่ยวกับคุณไอโตะ คุณจะแต่งตัวแบบไหน หยิบอะไรก็ได้ไปใส่ไปเถอะ <laughs> เออใส่เสื้อกับกระโปรง เอาล่ะ เลือกชุดเสร็จแล้วออกจากบ้านกันเลยไปเลยสิ เอาล่ะ ถึงเวลานัดแล้ว แต่ยังไอโตะยังไม่มาเห็นสักทีก็นั่งรอสิ เออ ไอโตะมาถึงแล้วสายไปตั้งสามสิบนาทีแน่ฮะฮึ ใครเรียก ทีหลังอย่ามาใส่ไงไม่เป็นไรเราเพิ่งมา รอตั้งนานน่ะ อากาศร้อนมากเลยรู้ไหม ตอนรอนี่หงุดหงิดพอเข้ามาบ่นไม่ออก ไป ขอโทษที่มาสายนะ รีบงั้นรีบไปไง <laughs> ขอโทษที่มาสายนะ รีบงั้นไปเถอะ รีบงั้นไปกันเถอะ เอออะไรวะ จะไปไหนดีอะ บู ไม่บอกหรอก นะว่าเป็นที่ไหน ไอโตะพาคุณขึ้นรถเมล์ไปหลังจากนั้นไม่นานรถเมล์ก็จอดลงที่คอฟฟี่แลนด์แดนมหัศจรรย์สถานที่สมมุติมีเครื่องเล่นเยอะแยะมาเลย จะเล่นที่อะไรดีล่ะ จะเล่นอะไรดีล่ะ รถไฟเหาะที่เล่นเข้าไป ว่ากันพอดี โอเคนี่ก็กัน <laughs> เอาจริงเหรอความคิดแล้วความจริงแล้วผมเคยเล่นแต่เมื่อหมุนกับชินจังตอนเด็กๆนะ ลาก ออกไปเถอะอ่อน หลังจากเล่นเครื่องเล่นพิสดารนั้นคุณก็เวียนหัวมากโล่งอุ่นไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วลากไอโตะไปนั่งพักอ้วกแตกตรงนั้นชวนไอโตะไปนั่งพักแล้วแอบไปอ้วกที่ห้องน้ำ ขณะที่คุณพักอยู่ อยู่อยู่ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมืดครึ้ม มีเสียงฟ้าฟ้าร้องดังมากคุณดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกนะอ่ะ ดูเหมือนดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกอ่ะ อ๋อตรงนี้มันมีบ้านผีสิงด้วยไปเล่นบ้านผีสิงหลบฝนกันไหม ลากโดนลากเข้าบ้าน ไปสิไม่กลัวบ้านเนอะ ไม่มีทางลากไปหลบฝนที่อื่น ดูเหมือนข้างนอกจะฝนฝนจะตกหนักเลยนะเลยล่ะแถมยังมีฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเสียงดังน่ากลัวคิดถูกแล้วที่มาบ้านผีสิงแต่มันยิ่งน่ากลัวกว่าปกติอีกคุณกำลังเดินอยู่กับไอโตะที่ดันค่ะที่ทางในทางเดินที่แม่แคบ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 มืด <coughs> แอบกุมมือไอโตะแล้วเดินต่อไปเขากลัวเกาะหลังไอโตะอย่างเดียว เดินนำสิ <coughs> อยู่ๆก็มีผีโผล่มาคุณตกใจคุณจะ คุณจะกอดไอโตะเลยกรี๊ดเสียงดังนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่ตกใจนิดหน่อย ตบผีปลิว <laughs> ตบผีปลิวเลยเหรอจะเอางั้นเลยเหรอ <laughs> เอา <laughs> กอดไอโตะเลยในที่สุดก็ออกมาจากบ้านนั้น <coughs> สักทีดูเหมือนว่าฝนจะตกตก แต่ก็ดีเลยนะแต่ก็ดีเลยนะ ลืมเขียนสระแอเออใช่แต่ก็ดีเลย <coughs> แต่แต่ก็เย็นแล้วนะ กลับบ้านกันดีกว่านะเดี๋ยวเราไปส่งบ้านรถเมล์นะแย่หน่อยนะเราไม่มีทางแย่หน่อยเราไม่มีรถส่วนตัวเออก็ดีนะเพียงหน้า นั่นสิเย็นแล้วนี่นา ไอโตะเดิน <coughs> ไอโตะเดินไปส่งคุณที่ป้ายรถเมล์ตอนนั้นรถเมล์จอดพออยู่และกำลังออกจะออกไปคุณรีบวิ่งไปขึ้นรถเมล์ ได้ชื่อคุณคุณจะ รีบขึ้นมาสิเดี๋ยวไม่ทัน ผลลัพธ์ของมันคือ normal เองวันนี้สนุกมากเลยล่ะไว้มาเที่ยวกันใหม่อีกนะ กูทำได้ดีแล้วนะ แต่ยังดีไม่พอ เรามาเป็นเพื่อนกันก่อนนะ ขอบคุณที่เล่นนะ อ๋อ นี่ก็สวยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ แล้วคลิปหน้าจะมาจีบอะไร ไปดูนะคะ รอกันเลยได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย